การที่เราทำอะไรไม่เหมือนใคร เราอาจจะได้กินน้ำอ้อยที่ไม่เหมือนใครก็ได้เนาะ ของเรามันจะออกเป็นสีน้ำตาล ของคนอื่นจะออกเป็นสีเขียวๆค่ะทุกคน สีน้ำอ้อยแปลกๆค่ะทุกคน เราจะกล้ากินหมดไหมเนี่ย ของคนอื่นเป็นสีเขียวไหม ของเราเป็นสีน้ำตาลออกน้ำตาล มันเป็นอ้อยที่นานแล้วไหม เนี่ยเป็นสีนี้ มันเหมือนอ้อยที่เก่าแล้วอะ อ่ะ กินให้มันหมด ทุกคน